มื้อนี้วันที่ 2 มกราคม 2564 ครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สบายดีเมืองเลยนะครับ สิพาพี่น้องไปเบิงสกายวอล์คเชียงคานนะครับ เป็นสกายวอล์คที่สวยงามนะครับ มาที่เดียวเหมือนได้เที่ยว 2 ประเทศนะครับ เป็นสกายวอล์คที่ ตั้งอยู่นะครับ ริมน้ำโขงบ้าน ท่าดีหมีนะครับ ตำบลปากตม อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลยนะครับ จะมาดูความยิ่งใหญ่นำกัน ครับหลังจากจอดรถแล้วก็ บริเวณรอบๆนะครับ ก็จะมี ร้านค้าที่ระลึกนะครับ ขายของฝากนะครับ ขายของกินนะครับ ให้กับ พี่น้องที่ เข้ามาชมสกายวอล์กนะครับ ก่อนอื่นก็ ต้องนะครับผ่านจุดคัดกรองนะครับ ทุกคนเข้ามาจะต้องมีการตรวจวัดอุณหภูมินะครับ แล้วก็ผ่านจุดคัดกรองทุกคนจะต้องสวมแมส 100% นะครับ เพื่อ ป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด-19 นะครับ เข้ามาทุกคนจะต้องปฏิบัติตามกฎของการขึ้นไปชมสกายวอล์กนะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นนะครับก็ต้องเข้ามานะครับ ซื้อรองเท้านะครับสำหรับเดินพื้นกระจกนะครับ คู่ละ 30 บาทนะครับ ทุกคนจะต้อง ได้สวมใส่นะครับก่อนขึ้นไปนะครับ ครับหลังจากนั้นก็ต้องเดินมาขึ้นรถ2แถวนะครับ เป็นรถบริการนะครับ เพื่อ ขึ้นไปชมสกายวอล์กนะครับ ค่าบริการก็คนละ 20 บาทนะครับ สังเกตดูเพิ่นก็จะมีแต่รถคันใหม่ๆนะครับ แล้วก็ ป้องกันนะครับ อุบัติเหตุโดยการที่แบบว่าทุกคนจะต้องนั่งนะครับ ไม่มีการยืนนะครับผม นั่งรถมาประมาณ 2-3 นาทีก็ถึงครับ หลังจากลงรถแล้วก็ต้องเดินเข้าสู่ประตูสกายวอล์กนะครับ แล้วก็มาเข้าแถวนะครับ เพื่อรับบัตรคิว ในบริเวณนี้ก็จะมีพระพุทธรูปนะครับ ปางประธานพรนะครับ สูงเด่นเป็นสง่านะครับ อยู่ในบริเวณสกายวอล์กครับทุกคนต้องใส่รองเท้ากันกระจกเป็นรอยนะครับ เดินเข้าไปในบริเวณสกายวอล์กนะครับ พี่น้องที่เห็นอยู่ข้างหน้านี่นะครับ เป็นดอนอยู่ตรงกลางนี่ก็จะคือ พี่น้องสปป.ลาวนะครับ เป็นพื้นที่ของประเทศลาวเพิ่นนะครับ มีแม่น้ำเหืองนะครับ อยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ แล้วก็อยู่ทางด้านหน้านี่ก็เป็นแม่น้ำโขงนะครับ เป็นเขตกั้นระหว่างพรมแดนของประเทศไทยกับประเทศลาวครับ ครับสำหรับช่องทางเดินของสกายวอล์กก็กว้างนะครับ 2 เมตรนะครับ ความยาวนะครับของการเดินชมสกายวอล์กทั้งหมดนะครับ ประมาณ 100 เมตร ความสูงนะครับจากระดับน้ำโขงนะครับถึง พื้นของสกายวอล์กนะครับจะมีความสูงประมาณ 80 เมตรนะครับหรือว่าสูงเทียบเท่ากับตึก 30 ชั้นเลยทีเดียวนะครับ และยื่นออกจากหน้าผานะครับประมาณ 21 เมตรนะครับซึ่งยื่นหลายกว่าที่อยู่ที่สกายวอล์กผาตากเสื้ออำเภอสังคมจังหวัดหนองคายนะครับอันนั้นเพิ่นยื่นประมาณ 6 เมตรนะครับแต่นี่ยื่นออกไปถึง 21 เมตรเลยทีเดียวนะครับเกือบ 4 เท่านะครับของสกายวอล์กที่หนองคายครับ ครับสำหรับกระจกนะครับแต่ละ บานนะครับก็ มีความหนานะครับ4 เซนติเมตรนะครับมีความแข็งแรงทนทานนะครับแล้วก็ รับน้ำหนักได้นะครับ500 กิโลกรัมต่อ 1 ตารางเมตรนะครับซึ่งสร้างความมั่นใจนะครับให้กับผู้ที่มาท่องเที่ยวนะครับว่ามีความปลอดภัยแน่นอนนะครับมาเดินสกายวอล์คเชียงคานนะครับ มาชมวิวสวยๆนะครับ แล้วก็มาที่เดียวเหมือนได้เที่ยว2ประเทศนะครับ คนที่กลัวความสูงนะครับก็จะรู้สึกเสียวๆแน่นะครับมองไปข้างล่างก็จะแบบว่า สูงมากๆเลยนะครับนอกจากที่ จะเห็นเป็นพื้นกระจกแล้วก็ การเดินนะครับก็จะมีการของการเคลื่อนไหวนะครับของสกายวอล์กอยู่บ้างนะครับ เนื่องจากว่า ถ้าคนมาเยอะๆหน่อยก็จะมีการสั่นๆนะครับของ ตัวสกายวอล์กนะครับเฮ็ดให้เพิ่มความเสียวมากยิ่งขึ้นนะครับ จุดแบ่งเขตแดนระหว่างไทยลาวนะครับของภาคอีสานนะครับ จุดเริ่มต้นของแม่น้ำโขงนะครับที่จะวิ่งเข้า สู่ภาคอีสานนะครับก็คืออยู่ตรงบริเวณสกายวอล์คเชียงคานนี่แหละครับก็มองไปก็จะเห็นนะครับ ร่องน้ำโขงนะครับวิ่งเข้ามา จากประเทศสปป.ลาวนะครับเพื่อแบ่งเขตแดนระหว่างไทยลาวนะครับ ครับอยากท้าพิสูจน์ความเสียวนะครับจะต้องมาด้วยตัวเองนะครับมาพิสูจน์ดูสักครั้งหนึ่งนะครับ รับรองนะครับบ่ผิดหวังนะครับมาเที่ยวสกายวอล์คเชียงคานแล้วจะรู้สึกว่า มาที่เดียวได้เที่ยว2ประเทศจริงๆ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอทิ้งท้ายนะครับ ให้กับพี่น้องได้เบิ่งภาพบรรยากาศสวยๆนะครับของสกายวอล์คเชียงคาน พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ